ต่อไปเชิญท่านจตุรงค์ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์จาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย ต้องขอบคุณท่านประธานนะครับวันนี้เราได้ และ รายงาน ได้อภิปรายรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศ ของ รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ในเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายน ท่านประธานครับผ่านไปยังท่านคณะผู้มาชี้แจงผมเองได้ ดูแลและก็เฝ้ามองในเรื่องของปฏิรูปในข้อที่เจ็ด คือในด้านสาธารณสุขมาโดยตลอด ทุกครั้งที่มีการเข้าทุกสามเดือนผมจะอภิปรายและดูถึงความคืบหน้าในการปฏิบัติงานแล้วก็ติดตาม วันนี้ มีการ เพิ่มมาก็คือปฏิรูปทั้งหมดมีสิบด้าน ที่รายงานมานั้นมีแค่สามด้าน ที่ได้รับความคืบหน้าคือด้านที่สี่ด้านที่ห้าด้านที่แปด ประเด็นด้านที่สี่คือเรื่องของปฐมภูมิ ที่ห้าคือเรื่องแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกและสุดท้ายคือด้านสุขภาพ อีกเจ็ดประเด็นไม่มีความคืบหน้าเลยทั้งที่ประเด็นที่สิบคือเรื่องหลักประกันสุขภาพนั้นเป็นเรื่องใหญ่มาก แต่ไม่เห็นเขียนเลยครับ กฎหมายที่ท่านทำบอกว่าจะมีการปฏิรูปนั้นมีทั้งหมดสิบสี่ฉบับ บัดนี้สำเร็จไปแค่หนึ่งฉบับคือกฎหมายหลักประกันสุขภาพและ แหล่งเงินสำหรับคนต่างชาติซึ่งถือว่าอีกสิบสามฉบับยังไม่ได้ทำหรือว่าทำแล้วแต่ยังไม่เห็นผลงานต้องฝากเรียนถามคณะด้วยว่าไปถึงไหนแล้วข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองต้องเรียนว่าขณะนี้เนี่ย เรา ท่านนายกรัฐมนตรีได้บอกว่าเรื่องของการรักษาพยาบาลต่อไปเราสามารถเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ พี่น้องประชาชนสามารถเข้าได้ทุกที่ เรื่องนี้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ย เขาอยากเห็นเขาฝันว่าเมื่อไหร่จะเป็นจริงสักที เพราะว่าพี่น้องประชาชนไม่มีโอกาสเข้าโรงพยาบาลที่ตามบัตรเนี่ยตลอดละครับ บางครั้งเจ็บป่วยศักยภาพไม่ถึง ต้องมาขอใบส่งตัว นี่คือประเด็นที่หาไม่ได้ก็ต้องจ่ายเงินเอง เพราะฉะนั้น จะเรียนถามว่าท่านเตรียมความพร้อม รองรับ นะครับบุคลากร การบริหารจัดการงบประมาณกองทุนทั้งสามกองทุนเพื่อรองรับในการปฏิรูปในข้อที่สิบคือบริหารจัดการเรื่องประกันสุขภาพแล้วหรือยัง ในคณะอนุกรรมาธิการ กระทรวงสาธารณสุขเรื่องประกันสุขภาพโดยมีท่าน นายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์เป็นประธานมีท่านละอองติยไพรัตน์มีท่านคุณหมอโอชิตและก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกหลายท่านกรรมาธิการได้พิจารณาและมีความเป็นห่วงใยเรื่องนี้อย่างมาก ข้อที่หนึ่งก็คือ ถ้าเรายังไม่ได้เตรียมความพร้อมรองรับเนี่ย ผมเป็นห่วงและกังวลอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนจะเสียเวลาเสียโอกาส ในการไปเข้าโรงพยาบาลที่ยังไม่มีความพร้อมผมจะเล่าให้ฟังท่านประธานผ่านไปยังคณะผู้มาชี้แจงครับ อันดับที่หนึ่งก็คือ ถ้าไม่มีประวัติ เชื่อมโยง ของโรงพยาบาลขณะนี้โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเนี่ย มีแอปพลิเคชัน ในการเชื่อมโยงในการนัดหมายในการรักษาคนไข้ตามมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเขามี โรงพยาบาลในกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นทางกรมการแพทย์ผมเชื่อว่ากำลังดำเนินการอยู่ แต่โรงพยาบาลในของสำนักงานปลัดที่อยู่โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปไปถึงโรงพยาบาล ชุมชนและรพสต ยังไม่มีแอปพลิเคชันในการเชื่อมโยง หรือระบบที่เป็นแอปกลางในการเชื่อมโยงบุคลากรว่าท่านสามารถกดปั๊บชื่อคนนี้ มีการรักษาที่ไหนมีโรคประจำตัวยังไงเคยทำอะไรมาแล้วบ้างเชื่อมโยงตั้งแต่ primary tertiary และ secondary tertiary care จนถึงมหาลัยรวมพื้นฐานเนี่ยหรือยัง เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะครับท่านต้องรีบไปดูเลยนะครับว่าทำยังไงถ้าพี่น้องไม่สามารถเชื่อมโยงได้เนี่ยไปถึงเขาไม่มีการเลือกครับว่าบางครั้งโรงพยาบาลเต็ม คุณหมอนี่แหละท่านจะเหนื่อย แล้วท่านจะตรวจคนไข้จากห้านาทีอาจจะต้องเหลือแค่สองนาทีสามนาทีเพราะว่าคนไข้ก็จะออกันไปเพราะไม่มีการนัดหมาย ประชาชนก็ไม่รู้อีกว่าโรงพยาบาลนี้ว่างเขาสามารถเข้าไปได้ และคุณหมอเองก็ต้องมาถามประวัติตั้งแต่เริ่มจนจบ เพราะฉะนั้นการสำคัญก็คือการจัดทำแอปพลิเคชันเชื่อมโยงทั้งโรงพยาบาลทั้งหมดนี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ท่านเตรียมบุคลากรหรือยัง แพทย์ที่อยู่ขณะนี้เนี่ย มีอยู่สองส่วนที่ผมจะนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังคณะปฏิรูปที่มีโอกาสจะมาช่วยได้คือที่หนึ่งคือแพทย์ที่ท่านเพิ่งเกษียณอายุราชการใหม่ๆท่านพอจะทำงานได้ถ้าท่านอาสามาทำงานท่านสามารถ ชวนดึงเข้ามาทำงานในส่วนของเชื่อมโยงในโรงพยาบาลเอกชนหรือในส่วนของโรงพยาบาลรัฐบาลในช่วงของเวลาที่นอกเวลาเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้มีการรักษาเชื่อมโยงได้ ข้อที่สองยุคนี้บริหารจัดการที่โรงพยาบาลเนี่ยเราบริหารจัดการแบบ conventional ตอนนี้เป็นดิจิทัล เราต้องการบริการที่บริหารในแบบทันสมัยสมัยใหม่ นักบริหารมืออาชีพต้องเข้าไป นะครับแพทย์บางท่านต้องรับภาระทั้งการตรวจแล้วไปนั่งเป็นรองแพทย์ เพราะฉะนั้นบุคลากรตรงนี้มีจำนวนหลายร้อยคนที่อยู่ตามโรงพยาบาลต้องเสียสละหลายอย่างถ้าท่านมีนักบริหารอาชีพเข้าไป ข้อที่ห้าท่านพูดถึงเรื่องแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือก ได้งบประมาณนิดเดียวเข้ามาชี้แจง นะครับแต่ที่สำคัญคือลูกหลานที่จบ ท่านประธานครับไม่ได้บรรจุ ถ้ามีเข้าบัญชี จบในส่วนของสาธารณสุขก็จะได้บรรจุแต่ก็คิวยาวมาก คนที่จบทางมหาวิทยาลัยอื่นๆที่จบ ไม่ได้บรรจุไม่ได้ขึ้นชื่อแล้วก็ไปเป็นลูกจ้างรายรายเดือนตอนนี้ให้เป็นรายคาบแล้ว ยิ่งยุคโควิดเป็นรายคาบ น่าเป็นห่วงท่านต้องเยียวยาบุคลากรที่เป็นลูกหลานเราไม่เฉพาะแพทย์แผนไทยผมว่าทุกภาคส่วนที่เป็นบุคลากรสาธารณสุขท่านต้องดูแลเขาเป็นลำดับต้นๆเพราะนั่นคือชีวิต อย่าลืมนะครับความรู้น้อยจนเจ็บ ยากจนวงจรนี้ ต้องตัดวงจรที่ไม่ดีเนี่ยนะครับถ้าเขาจนเขาเจ็บเขามีความรู้น้อยเขาวนอยู่อย่างนี้ท่านแก้ไขเขาหรือยัง กองทุน สามกองทุนกองทุนประกันสุขภาพแห่งชาติขณะนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับเงินเหมาจ่ายรายหัวเนี่ย สามพันหกร้อย บาท สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบสาม บาท เพิ่มไปตรงนี้ท่านบริหารจัดการท่านบอกจะเพิ่มอีกประมาณหก โรคต่างๆเนี่ยท่านทำได้ถึงไหนอย่างไร ผมพูดตลอดเรื่องการจัดการในเรื่องของเงินในเรื่องของการป้องกัน ป้องกันเนี่ยคือการรักษาเนี่ยเงินเม็ดเงินลงไปไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสากลจริงๆต้องให้เยอะกว่านี้เพราะการป้องกันจะประหยัดเงินในการรักษามากมาย การที่พี่น้องประชาชนไม่ต้องไปโรงพยาบาลเพราะเจ็บป่วยเหมารถไปทั้งคันเนี่ย การป้องกันดีที่สุดทำไปถึงไหนแล้ว นะครับนี่คือเรื่องที่อยากจะบอกพี่น้องนะครับว่าประชาชนว่าเขารออยู่ว่าถ้าเรามีการเตรียมความพร้อมในการรองรับในเรื่องที่ผมได้กล่าวถึงนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการจ่ายเงิน การเชื่อมโยงสามกองทุนเนี่ย กำจัดความเหลื่อมล้ำไปได้มากน้อยแค่ไหน สามกองทุนนี้ มาถึงเขาคีย์ข้อมูล สามารถเช็คได้เลยว่ามีประกันแบบไหนแบบไหน แต่ก็มีอีกประกันหนึ่งซึ่งจะช่วยประหยัดงบประมาณคือประกันเรื่องของประกันภัยของสุขภาพกับบริษัทประกันภัยต่างๆแต่ พี่น้องประชาชน เขาจะไปรู้ยังไงว่าเขามีเขาต้องมาแจ้งเพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงข้อมูลตรงนี้ท่านไม่สามารถกดได้เพราะยังไม่มีระเบียบข้อมูลถ้าจะต้องแก้กฎหมายแก้ระเบียบปฏิบัติให้สามารถโชว์ได้ถึงทั้งสี่กองทุนแล้วก็มีประกันภัยให้ใช้เงินที่เขาลงเรื่องประกันภัยก่อนโดยเฉพาะเรื่องนักเรียน นักเรียนกลุ่มใหญ่เลยครับปรากฏว่าไม่ได้ใช้เงินที่ประกันภัยเอาเงินเก็บไปเป็นรายปีเนี่ยอะไรวะก็มาใช้สามสิบบาท แทนที่พวกเราจะได้เซฟเงินให้กับหน่วยงานอื่นๆกลับมาต้องเสียไปกับทางด้านประกันภัยซึ่งต้องฝากพี่น้องว่าตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ Emergency ท่านได้ดูหรือยังครับว่า Emergency ขณะนี้เนี่ยมีเรื่องเดือดร้อน ปั๊บมีรถของหน่วยเอกชนต่างๆเข้าไปช่วยเป็นการดูแล แต่การดูแลตรงนี้ท่านเสริมความแข็งแกร่ง ในเรื่องความรู้อุปกรณ์ให้ทันสมัยให้ทันเหตุการณ์มากน้อยอย่างไร ถ้าเสริมให้เขาได้รวดเร็วเท่ากับเซฟชีวิตคนไทยไปได้ไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วย หรือพิการหรืออุบัติเหตุก็จะลดน้อยลงการสูญเสียโอกาสตาย เสียชีวิตก็ลดน้อยลงนั่นคือความผาสุกของพี่น้องคนไทยที่อยากให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น จึงนำเรียนว่า วันนี้การปฏิรูป ทั้งหมดเนี่ย หกครั้งแล้วครับ ผมติดตามดูทุกครั้งแล้วก็พยายามจะดูว่ามีความคืบหน้าอย่างไร ความคืบหน้าแทบจะไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยหรือว่ามีก็แค่สามในสิบกฎหมายก็ช้า ดังนั้นครั้งหน้าอีกสามเดือนจะมีความคืบหน้าอย่างไรเชิญช่วยตอบนะครับว่ามีความเตรียมพร้อมในเรื่องต่างๆที่ผมได้อภิปรายไปหรือยังซึ่งนับว่าจะเป็นคุณูปประโยชน์คุณูปการให้กับพี่น้องประชาชนยิ่งยุคนี้ยุคโควิด ไปโรงพยาบาลก็ยาก และต้องไปออกันเหมารถไปทั้งวันไม่ได้ตรวจหรือตรวจแน่นแต่ท่านมีแอปพลิเคชันเชื่อมโยงเนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างมากเพราะฉะนั้นวันนี้ว่า จะเป็นความโชคดีหรือว่าความภูมิใจที่พวกเราจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนคนยากจนโดยเฉพาะกองทุนเนี่ยสี่สิบเจ็ดล้านคนสามสิบบาทเนี่ยรวมทั้งทั้งหมดหกสิบล้านคนเนี่ยให้มีการแก้ไขปัญหานะครับการปฏิรูปเรื่องสาธารณสุขอยากเห็นความคืบหน้าให้มากกว่านี้ขอกราบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ